มาที่โรเซ่ BLACKPINK ดีกว่านะครับ ล่าสุดก็ขึ้นปก Elle Korea แล้วนะครับ ตามเพื่อนๆไปหลังจากที่ 3 คนก่อนนี้ก็ขึ้นปกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปอัปเดตกันครับ ถัดจากที่เพิ่งมีข่าวเรื่องที่สาวกแฟนเพลงพากันเรียกร้องให้ทางต้นสังกัดวง BLACKPINK ป้อนงานเดี่ยวให้กับทางโรเซ่สาวผู้เป็นเสียงหลักหรือว่า Main Vocal ของวง ให้ได้เห็นหน้าเห็นตากันบ่อยๆนะครับ เหมือนอีก 3 สมาชิกวงนั่นคือเจนนี่ จีซู แล้วก็ลิซ่าสมาชิกชาวไทย ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนะครับ แฟนๆ ของโรเซ่ก็ได้รับข่าวดีกับภาพการขึ้นปกนิตยสาร Elle Korea ประจำเดือนนี้ ซึ่งตามข่าวบอกว่าโรเซ่ถือเป็นสมาชิก BLACKPINK คนสุดท้ายนะครับที่ได้เข้ามาขึ้นปกแฟชั่นแมกกาซีนชื่อดังเล่มนี้แบบเดี่ยวๆ และลุคสาวยุคใหม่นะครับที่สวยน่ารักเซ็กซี่ในเสื้อลูกไม้ท่อนบนกับบูทส้นสูง อวดเรียวขาในภาพโทนขาวดำนี้มาจาก1ใน 4 ปกที่แฟนๆนะครับเป็นคนโหวตเลือกเองด้วยครับ
ส่วนอีก 3 ปกที่เหลือนะคะ ก็เป็นช็อตโรเซ่ในลุคสาวชุดยีนค่ะ ที่ทั้งเก๋แล้วก็เท่ในคราวเดียวกัน ซึ่งเป็นลุคที่โรเซ่โพสต์บอกว่าชอบปกนี้ที่สุด รวมถึงมีช็อตซูมใบหน้าให้เห็นสันจมูกที่หลายคนเนี่ยเปรียบเทียบว่าเป็นสันตรง สวยเหมือน slope เล่นสกีเลยทีเดียว ส่วนรูปสุดท้ายนะคะ เป็นภาพสีที่โรเซ่มือเหลือบมองตรงมายังกล้องนะคะ แบบกันเองกึ่งท้าทาย โดยเมื่อปี 2017 ค่ะ BLACKPINK นะคะ ขึ้นแท่นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่ได้ขึ้นปก Elle Korea จากนั้นจึงเป็นเจนนี่ค่ะ สมาชิกคนแรกของวงที่ได้ขึ้นปกฉบับเดือนตุลาคมปี 2019 ต่อด้วยจีซูเดือนธันวาคมปีเดียวกัน และลิซ่า ลลิษา มโนบาล สมาชิกชาวไทยของวง ก็ได้ขึ้นปกเดี่ยวในเดือนกุมภาพันธ์ในปีนี้ค่ะ ในธีมดอกไม้สีพาสเทล
ยอมรับจริงนะคนค้นหาเฟ้นหาศิลปินนะคือ
ค่ะ
4 คนนี่ 4 สไตล์แล้วก็สวยในแต่ละแบบของตัวเองมากๆเลยนะ
แล้วพอมารวมกันปุ๊บลงตัวมากๆเนาะเป็นส่วนผสมที่ดี
ใช่ครับ
ดีงาม